สวัสดีค่ะ วันเนี้ยวันนี้ป้าพนุชก็มาทำคลิปวิดีโออีกนะคะ นี่มาถ่ายเป็ดให้ดู <laughs> ดูซิเป็ด เป็ดบ้านเขาไม่ได้มีคนดูแลนะคะ นี่เป็ดเขาเรียกเป็ดน้ำ เยอะเลย แล้วก็สวยด้วย ถ้าอย่างที่บ้านเรานะเขาจะกินหมดเลยนะ ที่นี่เขาไม่กินนะ อ่า ดูสวยงามมาก ดูสิ อืม แต่ธรรมชาติมากเลยค่ะ ดูนะเพื่อนๆ ดูดิ มีนกบินมาด้วย ดูดิ <laughs> ไม่กลัวคน ดูสิ เขา ดูเขาเล่น ดูเขาเล่นน้ำดิ ถ้าบ้านเราไม่เหลือ เออ ไทยแลนด์มันไม่เหลือหรอก อันนี้บ้านเขาไม่ได้เลย ตำรวจจับ ธรรมชาติ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ดูนะคะ สวยมาก สวย ดูสิเนี่ย บินลงน้ำแหละ บินลงน้ำแหละ จะมีตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้จะมีไอ้ที่มันมีของเขียวๆตัวเมียก็จะลายๆร้องดังมาก ทะเลน้ำนี่จะสวยมากเลยค่ะเนี่ย <coughs> ดูสิ ไหนคุณเธอ สวยมากเลย สวยงามจริงๆ สวยงามมาก ดูสิเนี่ย อุ้ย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  มานี่มา มา ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหมเอ้ยไปแล้ว <laughs> สวยงามทั้งนกทั้งเป็ด เป็ดน้ำ เป็ดป่า เอ้ย บรรยากาศบ้านเขาดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านอยู่ข้างทะเลนะคะ สวยงาม สวยงาม ยังไงป้าพนุชก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ป้าพนุชด้วยนะจ๊ะ ฝากตับตะไคร้กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะ สวัสดีค่ะ